นะครับวางประดิษฐานเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาท ธรรมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านประธานเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาปีวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่บรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาแปดณหอประชุมเปรมร้อยปีมหาวชิราวุธ พระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริประชาทั้งสิ้นนะครับห้าสิบรูปนะครับแล้วก็วันนี้ห้าสิบรูปนะครับก็จะ เข้าพิธีนะครับสึกนะครับ ลำดับต่อไปครับประธาน เจ้าพระบรมวงศ์เธอพระเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาผมบรมขัตติยานีมหาธีรราชธิดาเป็น ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยนังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปา
ตังสมาธิยามิ
มุสาวาทา
ยะถา มณิโชติระโส